ABBY Abroad.
วันนี้อยู่กันที่ปารีสนะคะ วันนี้จะพามาชมพิพิธภัณฑ์โรแดง ขอออกเสียงแบบไทยๆแล้วกันนะจ๊ะ เพราะว่าพยายามจะออกแบบฝรั่งเศสแล้วมันออกมาได้ เริ่มจากอันนี้เลยค่ะ The Thinker เรามาถึงเขาก็ปิดปรับปรุงกันอยู่นะคะ พิพิธภัณฑ์โรแดงเนี่ยเป็นที่รวบรวมผลงานของศิลปินที่ชื่อ Auguste Rodin นะคะ ค่าเข้าชมพิพิธภัณฑ์ก็จะอยู่ที่ 14 ยูโร หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยกลมๆก็ประมาณ 560 บาท โรแดงได้บริจาคผลงานทั้งหมดของเขา รวมถึงรูปปั้น ภาพวาด ภาพถ่าย แล้วก็เอกสารสำคัญนะคะ ให้แก่รัฐบาลฝรั่งเศส ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตได้ 1 ปีนะคะ Auguste Rodin เนี่ยเป็นหนึ่งในประติมากรที่มีชื่อเสียงแล้วก็ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะสมัยใหม่นะคะ เขาเกิดในครอบครัวชนชั้นแรงงานนะคะที่ปารีสและเขาก็เหมือนมีความหลงใหลในศิลปะตั้งแต่เด็กนะคะ เขาก็เลยเริ่มเข้าสถาบันศิลปะตั้งแต่อายุ 14 ทีนี้ในปี 1919 ค่ะ รัฐบาลฝรั่งเศสเขาก็เลยจัดตรงนี้เป็นขึ้นมาเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เพื่ออุทิศให้กับผลงานของเขา ผลงานของเขาจริงๆ ถ้าสังเกตดูเขาก็จะใช้เหมือนใช้พื้นผิวที่มันค่อนข้างหลากหลายในการทำไอตัวประติมากรรมอันนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยากมาชมด้วยตาของตัวเองก็มาง่ายมากๆเลยนะคะคนนี้หน้าคุ้นๆไหม อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะคะ ฉันชอบภาพนี้ สีอะไรมันแบบมันสวยดี ก็นี้นะคะ เป็น The Thinker นะคะ เป็นผลงานอันนึงที่มีชื่อเสียงของเขานะคะ ที่เมื่อกี้เราเห็นข้างนอกเนาะ แต่ว่าเขาปิดปรับปรุงไป ในตัวพิพิธภัณฑ์เขาก็จะมีชิ้นงานหลากหลายนะคะ หลักๆที่เราเจอก็จะเป็นงานที่เป็นตัวประติมากรรมแบบนี้นะคะ คือตรงไหนฉันพูดปิดไปอ่ะก็มาแย้งได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความรู้ได้เพราะว่าก็รู้มาแบบคร่าวๆคร่าวๆมากๆเลยนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นผลงานของแวนโกะนะคะ เขาก็เหมือนเขาก็เก็บเป็นของสะสมนะคะ เป็นภาพวาดของแวนโกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้างล่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานสร้างชื่อของเขานะคะ ชื่อว่า The Gate of Hell นะคะ คือตอนที่ไปที่ญี่ปุ่นก็เจออันนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้ความเป็นมาว่ายังไงที่ญี่ปุ่นเขาก็มีเหมือนกันเนาะ งานชิ้นนี้นะคะ สร้างขึ้นเพื่อเหมือนแบบ ระลึกถึงเหตุการณ์สงคราม100 ปีนะคะ จากสวนมองไปก็จะเห็นเดอะโดมของนโปเลียนเลยนะคะ ตรงนั้นเลย ไปแล้วค่ะ ก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ